สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาแกงไก่ใส่บักโตนกันจ้า มีไก่ มีบักโตน และพริกแกงป้าอ้วนตำแล้ว มีพริกแห้งกับหอมแดงแล้วก็ตะไคร้จ้ะ เครื่องปรุงเฮาก็มีปลาร้า เกลือ ชูรส แล้วก็รสดีจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเด้อจ้าพี่น้อง มีผักอีตู่นำ ใบมะกรูดจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเด้อ เอาไก่ไปคั่วก่อนจ้ะ เฮาก็รวนไก่ใส่พริกแกงก่อนพี่น้อง เฮารวนไก่เกือบสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันใหม่พี่น้อง ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือหน่อยหนึ่งจ้ะ หม้อเดือด ใส่ใบมะกรูดที่เฮาฉีกไว้ แล้วก็ใส่บักโตนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไปจ้ะ จักหน่อยหนึ่ง สิบ่นัว รสดีกับรสป้าอ้วนก็บ่ได้ซื้อ รสดีหน่อยหนึ่ง ผงชูรสน้อยเดียวจ้ะ ปิดฝาไว้ให้บักโต่นสุกจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันใหม่เนาะ ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามใหม่ก็รอป้าอ้วนจัก 2-3 มื้อแหน่เด้อจ้า แล้วก็พี่น้องท่านใดที่เป็นเข้ามาติดตามโดนแล้ว เป็นเพื่อนกันแล้ว เฮาก็สู้ๆ ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาติดตามเด้อจ้า เสียสละเวลามาเบิ่งช่องน้อยๆ ของป้าอ้วน ป้าอ้วนก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สู้ๆ ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อใดสิถึงฝันก็บ่รู้ ป้าอ้วนก็บ่ทันได้ผ่านกฎผ่านอีหยังนำเขาดอกพี่น้อง ช่องใหม่ ช่องน้องใหม่ เปิดใหม่ โต่นสุกแล้วเราก็ใส่ผักอีตู่พี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าอ้วนนะเด้อจ้าพี่น้องจ้า สู้ๆ ไปนำกัน โอ้ย หอมผักอีตู่แล้วบัดนี้ หอมผักอีตู่ห่วยๆ แล้วพี่น้อง จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า